เอาละสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ MOBYDICK Channel ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Identity V อีกแล้วนั่นเองฮะสำหรับวันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์จีนสำหรับเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับผมนักวิจัยแมลงหรือนักกีฏวิทยาสามารถลงในโหมด แปด วี สอง ได้แล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับทางด้านของเซิร์ฟเวอร์ Global อาจจะต้องรอไปอีก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะฮะก็จะสามารถเล่นได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ฮะเดี๋ยวผมจะเล่นทางด้านของนักกีฏวิทยาหรือนักวิจัยแมลงให้ทุกคนได้ดูกันนั่นเองฮะว่ามันสามารถเข้าไปเล่นได้จริงๆถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย และตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่คือรูปร่างหน้าตาเต็มๆนะฮะของนักวิจัยแมลงตรงนี้มีกล่องอยู่ฮะเดี๋ยวเรารื้อกล่องกันก่อน Hunter ของเราสองตัวเป็นเกอิชาแล้วก็ Jack the Ripper ฮะ หรือของกันไปก่อนจะสามารถถือของได้สองอย่างนะครับผมชิ้นแรกก็จะเป็นไอเทมประจำตัวฮะแต่เมื่อไอเทมประจำตัวหมดแล้วก็สามารถซื้อหรือรื้อของได้เพิ่มเติมนั่นเองฮะตอนนี้เราทำการถอดรหัสกันไปก่อนนะครับผมมาดูว่าเราจะรอดหรือไม่รอดฮะมีคนโดนตีไปก่อนหนึ่งแผลนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ฮะผมมาเล่นกับน้องรันเลดี้โซลันนะฮะแล้วก็มีน้องบีมอีกหนึ่งคนฮะที่จริงจะมีน้องอีกหนึ่งคนด้วยฮะแต่ว่าเขายังไม่จบเกมที่แล้วนะเราก็เลยมาเล่นเกมนี้กันก่อนนะมีการส่งประตูวับไกลมาฮะจับรับไปก่อนนะฮะ กดกันไปนะครับผมตรงนี้รื้อกล่องมาได้เป็นทางด้านของรีโมทคอนโทรลนะฮะ แล้วทำการถอดรหัสกันไปแล้วเสร็จไปแล้วเครื่องหนึ่งอ่ะถือว่าเร็วมากนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยมันมีอะไรแปลกๆอยู่เหมือนกันนะฮะอย่างแรกก็คืออาจจะเจอทีมที่ไม่ค่อยช่วยเพื่อนนะหรืออาจจะเจอทีมที่ไม่ค่อยถอดรหัสนั่นเองซึ่งผมเจอสองอย่างนี้ค่อนข้างบ่อยมากๆฮะเรามาดูว่ารอบนี้เราจะรอดหรือเปล่าฮะ ตรงนี้ถอดรหัสกันไปนะครับผมแล้ว Jack the Ripper ยังยืนอยู่ที่เดิมนะไม่รู้ว่า Jack ping หรือเปล่าฮะเหมือนว่าตีแล้วก็อยู่ที่เดิมตลอดเลยตั้งแต่แรกแล้วฮะมีคนโดนจับนั่งเก้าอี้ไปก่อนเป็นคนแรกครับผมแล้วตรงนี้เราทำการถอดรหัสไปได้ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะ ไม่รู้ว่าคนอื่นจะทำการถอดรหัสเพิ่มเติมหรือเปล่ามีคนวิ่งอยู่บนเรือฮะแล้วก็มีกลุ่มตรงนู้นไกลๆครับผมถอดรหัสเสร็จไปอีกหนึ่งเครื่องฮะ แล้วมีนักมายากลสาวตาบอดอยู่บริเวณตรงนี้ฮะแล้วเสร็จเรียบร้อยฮะสาวตาบอดของเรานั่นคือน้องรันช่องเลลี่โซลันนะฮะโอเคร่วงมาเดี๋ยวเราทำการรักษาก่อนฮะ แล้วคนจีนสองคนนี้คือวิ่งไปเลยเหรอคือแบบไม่หิวไม่อะไรกันเลยเหรอฮะ แล้วคนนั่งเก้าอี้หนึ่งคนนะครับผมเวลานับถอยหลังหมดแล้วมีนักมายากลย้อนกลับมาฮะ ช่วยกันรักษากันก่อนจะได้เร็วขึ้นครับผม เครื่องถอดรหัสยังอยู่อีกหลายเครื่องฮะแล้วก็พิเทศฮะเข้าประตูวับไกลไปฮะไปทำการถอดรหัสอยู่บริเวณตรงน่าจะเป็นอู่ต่อเรือนะครับแล้วหัวเรือเหมือนจะเฝ้าสองตัวแล้วครับผม Hunter ของเราตีเข้าไปจังหวะนี้ไม่โดนฮะแล้วมีการดึงขึ้นมาไปที่เรียบร้อยฮะยังไงครับผม Jack the Ripper และเกอิชานะครับ แล้วโดนตีไปอีกหนึ่งปลดล็อก skill ฮะ ส่วนเราทำการรักษาเพื่อนเรียบร้อยฮะ ตรงนี้มีเงินอยู่ ห้าพัน กว่าๆฮะเดี๋ยวขอซื้อรองเท้าวิ่งเร็วหน่อยฮะ แล้ว Jack the Ripper ดูฮะดูเขาเดินติดติดขัดขัดยังไงก็ไม่รู้ฮะไม่รู้ว่าเขา ping หรือเปล่าฮะ ซื้อรองเท้าหนึ่งคู่ครับผมเรียบร้อย สี่พัน บาทฮะ แล้วเดี๋ยวเราไปหาเครื่องถอดรหัสกันต่อฮะ โดนอุ้มไปอีกหนึ่งคนนะครับผม ทางด้านของเซิร์ฟเวอร์จีนะฮะหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะมันสามารถเปิดลำโพงและเปิดไมค์คุยกันได้ฮะในโหมด แปด วี สอง ฮะตรงนี้เกอีชาอยู่ใกล้ๆฮะปั่นยัดกันเลยแล้วครับผมสำหรับไอ้จอยแล้วจะมาหรือเปล่าฮะนับเป็น phase แรกฮะสำหรับเพื่อนร่วมทีมเกอีชายังเดินวนกันอยู่ฮะมีใบหน้าขึ้นแบบนี้แต่เหมือนจะไม่เอาฮะ โอ้โหแล้ววิ่งยาวไปเลยครับผมเดี๋ยวเราทำการถอดรหัสฮะแล้วก็จะเอาตัวร่างจริงมาทำการถอดรหัสด้วยโอ้โหแล้วอุปกรณ์ของเธอฮะยาวไปหรือเปล่าฮะ ติดอยู่บริเวณด้านหลังฮะเป็นตะข่ายจับแมลงฮะค่อนข้างจะยาวมากๆฮะ ดูอย่างนี้ค่อนข้างจะเกะกะครับผมเราเห็นออร่าไกลๆฮะเป็น Jack the Ripper ไล่ตามกับ forward อยู่บริเวณเรือแล้วเกชาเดินมาใกล้ๆตีไปก่อนหนึ่งแผลฮะไปโดนทางด้านของด็อกเตอร์หรือว่าคุณหมอนั่นเองฮะแล้วมีการพุ่งตามกันต่อฮะ ตรงนี้สั่งไอ้จอยทำการถอดรหัสกันต่อแล้วเราก็ถอดด้วยฮะ คือถ้าเกิดไม่ถอดรหัสเนี่ยโอกาสออกก็ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะฮะ แล้วจะมีใครช่วยได้หรือเปล่าฮะตรงบริเวณเก้าอี้ยังไงฮะต้องวิ่งเข้ามาก่อนแล้วช่วยกันไปที่เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวย้อนกลับมาเอาเครื่องกันก่อนนะครับผมเอาไอ้จอยปั่นด้วยฮะ แล้วตรงนี้เครื่องถอดรหัสเสร็จไปอีกหนึ่งเครื่องฮะเหลือแค่สองเครื่องแล้วเครื่องของเราก็ไปได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ แล้ว เครื่องถอดรหัสไปค่อนข้างเร็วฮะน่าจะเป็นผลจากการที่มีสาวตาบอดของน้องรันด้วยหรือเปล่าฮะ ตรงนี้ทำการถอดรหัสกันไปฮะได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เสียงหัวใจมันยังตึกตักอยู่ใกล้ๆนะ Hunter ไม่ได้ปล่อยฮะเขาไล่จริงจังอยู่ฮะแต่เหมือนว่าจะไล่ไม่ได้หรือเปล่าฮะมีการตีเป็นเงาอยู่ไกลๆแล้ว Jack the Ripper ยืนนิ่งๆอีกแล้วฮะอยู่บริเวณเรือครับ ตรงนี้มีตู้โทรศัพท์อยู่ครับผมเดี๋ยวซื้อของกันก่อนนะ ของชิ้นต่อไปฮะเราจะซื้อเป็นปืนพกแล้วกันฮะปืน flare gun นะฮะ กิ้งกิ้งกิ้งกริงอันนี้ก็คือจะเอามาให้ดูนะครับผมว่ามันสามารถเล่นได้แล้วนะฮะ ก็ยังไม่โดน Hunter ไล่เลยเนี่ยเออยังไม่ตื่นเต้นเลยครับ โอเคเดี๋ยวเรา สร้างทางด้านของคาบน้ำผึ้งเอาไว้ก่อนฮะจะได้ข้ามกันเร็วๆฮะ นี่ฮะวางกันไปเรื่อยๆครับผม แล้วเพื่อนร่วมทีมโดนจับนั่งอีกหนึ่ง phase แล้วครับผมเป็น phase ที่สองฮะอยู่บริเวณหัวเรือนะครับผมเดี๋ยวเรากดเครื่องกันก่อนเอาเก้าเก้าแล้วเดี๋ยวเข้าไปช่วยแล้วกัน แล้วตรงนั้นใครจะตายก่อนกันครับเนี่ยผมไม่รู้เลยเนี่ย แล้วบนเรือจะทันหรือเปล่าค่อนข้างไกลฮะ แล้วตรงนี้วิ่งมามี Jack the Ripper ดักอยู่บริเวณด้านหน้าครับผม MOBYDICK ครับผมจะขึ้นไปทันหรือเปล่าแล้วเพื่อนกำลังจะมิดหัวแล้วฮะเข้ามาจังหวะนี้โดนตบไปก่อนแล้ววิ่งเข้ามาแล้วมันไม่ทันนะโอ้โหบินขึ้นฟ้าไปแล้วฮะสำหรับทางด้านของ forward แล้วตรงนี้ต้องเริ่มจุกกันแล้วฮะมี Peeper กันอยู่ฮะต้นไม้ของดวงตา แล้วก็โดดข้ามมาฮะสร้างคราบน้ำผึ้งกันไป Jack the Ripper เวลาหายตัวนี้มองค่อนข้างยากฮะ ไล่กันมานะครับผมอยู่ตรงนี้ฮะสร้างมาแลไปก่อนฮะถ้าเกิดเดินมาจะต้องติด slow แน่นอนแล้วพี่คันกดเครื่องไปแล้วด้วยฮะ วิ่งวนกันไป Jack the Ripper ไม่รู้อยู่ไหนฮะเสียงหัวใจเริ่มเบาลงเก็บแมลงกันก่อนฮะ แล้วกลับมาเสียงดังอีกแล้วสำหรับเสียงหัวใจเต้นฮะน่าจะเป็น Jack the Ripper ครับผม หัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีครับผม เขาไล่ไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ฮะ Jack เขาดูเล่นมึนๆนะผมไม่รู้ว่าเขา ping หรือเขาอะไรนะครับผมแล้วตีสายบอกมาจังหวะนี้ไม่โดนฮะเอาละฮะกีตาวิทยาต้องวิ่งกันก่อนพับไม้ยื้อเวลาฮะกระโดดลงมาด้านล่าง ตรงนี้ตายไปหนึ่งฮะเหลืออีกเจ็ดคนสร้างแมลงตรงนี้เดินมาแล้วติด slow หรือเปล่าแล้วเหมือนจะไม่เอาฮะเก็บแมลงกันไปฮะเกอิชาและทางด้านของ Jack the Ripper อยู่บริเวณท้ายเรือครับผมแล้วมาอีกแล้วไฟแดงๆจะตีสายหมอหรือเปล่าตรงนี้มีแผงไม้ก็อยู่แล้วหลบมาก่อนฮะตีมาก็ไม่โดนฮะแล้วตีไปอีกหนึ่งแผงไม่โดนอีกแล้วครับ Jack น่าจะ ping นะฮะถ้าเกิดผมคาดการณ์ไม่ผิดนะกระโดดข้ามมาครับผม Jack the Ripper ยังไงตรงนี้มีแผงไม้อยู่สามแผงแล้วเหมือนจะวิ่งวนกลับไปอีกแล้วฮะ ค่อนข้างจะหลายใจอยู่เหมือนกันนะยังไงครับ Jack the Ripper แล้วโดนยิงไปก่อนหนึ่งแผลฮะ เจ้า Magician นะครับผมหรือว่านักมายากลของเราตรงนี้เดี๋ยวเรามาเข้าทางด้านของฝูงแมลงของเราฮะดัน Jack the Ripper ออกไปหน่อยผมไม่รู้ว่าเขา ping หรืออะไรอ่ะเออดูเขามึนมากเลยเขาเดินมึนมากเลยฮะโอเคฮะดันไปดันไปดันไป แล้วตรงนี้ประตูไม่รู้ว่าเปิดหรือยังแล้วเลดี้โซลันฮะร่วงไปแล้วด้วยฮะ แล้วมีเสียงหัวใจเต้นกระโดดข้ามไปก่อน Jack the Ripper ตีมาแล้วโดนไปหนึ่งแผลครับผมนักกีตาวิทยายังไงตรงบริเวณด้านหน้ามีซากพังกันอยู่ฮะ วิ่งวนกันมานะครับผมกระโดดข้ามหน้าต่างไปก่อนสร้างคาบดำพึ่งจะกระโดดได้เร็วขึ้นนะฮะ แล้วตรงนี้มีแผงไม้อยู่อีกหนึ่งแผงยังไงครับผมต้องวางฝูงแมลงไปก่อน slow การเดินของ Jack the Ripper ตีมาแล้วไปโดนฝูงแมลงแล้วเก็บแมลงกันมาก่อน ฉีกวิ่งมาต่อบริเวณหัวเรือฮะจะตามหรือเปล่า Jack the Ripper ครับผม แล้วเหมือนเสียงหัวใจจะเงียบไปแล้วฮะหลายใจอยู่เหมือนกันฮะ แล้วมีคนออกประตูไปแล้วด้วยหนึ่งคนนะครับไม่รู้ประตูไหนที่มันมีการเปิดไปแล้ว เสียงหัวใจเต้นแรงฮะแล้วก็น้องเลดี้โซรันของเราฮะโดนได้อยู่ที่เก้าอี้จะช่วยกันได้หรือเปล่าเรามีปืนอยู่ในกระบอกฮะ เอาละฮะเดี๋ยวเราวิ่งไปก่อนแล้ว Jack เหมือนจะตีใครอยู่ด้วยฮะใกล้ๆกันเลยครับผม วิ่งมาตรงนี้เงาเกชาอยู่ขวามือแล้วโดนยิงหน้าสัตว์ไปก่อนหนึ่งแผลฮะ วางฝูงแมลงและบังคับฝูงแมลงจะเข้าไปช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมครับผมสำหรับนักกีตาวิทยามีการ teleport ยัดไปที่ประตูฮะ Jack the Ripper แล้วก็เกอีชาอยู่ตรงนี้ดันดันกันเข้าไปแล้วคุณหมอยังไงแล้วออกไปได้เรียบร้อยครับผม ตอนนี้ออกไปแล้ว สี่ห้า คนครับผมเหลือตัวของเรากับ Magician ฮะ งั้นเดี๋ยวเราไปออกอีกประตูก็ได้ครับผม ก็สำหรับใครที่อยากจะเล่น แปด วี สอง ในโหมดนี้เนี่ยก็อาจจะต้องรอนะครับผมทางด้านของ Server Global เนี่ยอาจจะเป็นสัปดาห์หน้านะฮะหรืออาจจะเป็นสัปดาห์ถัดไปนะฮะตัวนี้วิ่งไปครับผมตาแดง Hunter หมดแล้วครับผมน่าจะรอดได้อยู่แล้วนะฮะก็เกมนี้ไม่ค่อยได้จุกเลยฮะ Jack จุกก็มาไล่กันแบบงงๆมึนๆอยู่เหมือนกันนะสำหรับ Jack the Ripper ฮะ แล้วตรงนี้ประตูทางออกโอเคเจอ Magician ตรงนี้ฮะก็น่าจะรอดเรียบร้อยเกมนี้ก็ win win กันไปนะครับผมมีคนตายไปหนึ่งคนนั่นเองฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ฮะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม MOBYDICK Channel ไว้ด้วยวันนี้ลาทุกคนไปแล้วจริงๆบ๊ายบายสวัสดีครับ